ดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับช่องพระบ้านพระเครื่องหนูดีค่ะ วันนี้เรามาเจอกัน อี พี ที่ห้าสองหกนะคะ อี พี ที่ห้าสองหกนี้นะคะ เป็นคลิปของฉบับวันที่ สิบสาม ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ องค์ละ สามร้อย บาท สององค์ ห้าร้อย บาทค่ะ สี่องค์ หนึ่งพัน นะคะ ค่าจัดส่งนะคะ เก็บปลายทางหนึ่งรายการบวกเพิ่มห้าสิบค่ะ แต่ถ้าหากเก็บปลายทางสองรายการขึ้นไปจัดส่งให้ฟรีนะคะ โอนก็จัดส่งให้ฟรีเช่นกันค่ะ ช่องทางการติดต่อของน้องสามารถโทรมาสอบถามได้เลยค่ะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เก้า สาม เก้า หนึ่ง หก หก นะคะ หรือว่าจะแอดไลน์มาที่เบอร์โทรเบอร์นี้ได้เลย หรือจะสแกน คิว อาร์ Code มาตามด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ มีทั้งเก็บปลายทางและโอนเงินนะคะพี่ๆเดี๋ยวเรามาชมรายการที่หนึ่งกันเลยนะ รายการที่หนึ่งนะคะ ด้านหน้าค่ะ รายการที่หนึ่งด้านหลังเป็นเหรียญหลวงปู่หมุนนะคะพี่ๆรายการที่หนึ่ง รายการที่หนึ่งด้านข้าง รายการนี้รายการที่หนึ่งค่ะ เป็นเหรียญหลวงปู่หมุนนะคะ รายการที่หนึ่ง ต่อไปนะคะ รายการที่สอง รายการที่สองนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ รายการที่สองด้านหน้า รายการที่สองด้านหลัง รายการที่สองด้านข้าง รายการนี้รายการที่สองนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ รายการนี้รายการที่สอง รายการนี้รายการที่สองนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงิน ต่อไปนะคะ รายการที่สาม รายการที่สามนะคะ เหรียญหล่อหลวงพ่อไปค่ะ รายการที่สามด้านหน้า รายการที่สามด้านหลัง รายการที่สามด้านข้าง รายการนี้รายการที่สามค่ะ เหรียญหล่อหลวงพ่อไปนะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่สี่ รายการที่สี่เป็นพระปิดตานะคะ ด้านหน้า รายการที่สี่ด้านหลัง รายการนี้รายการที่สี่ค่ะ พระปิดตานะคะ รายการนี้รายการที่สี่ต่อไปนะคะ รายการที่ห้า รายการที่ห้านะคะ เหรียญหลวงพ่อคูณ รายการที่ห้าด้านหน้า รายการที่ห้าด้านหลัง ปีสองห้าสามหก รายการนี้รายการที่ห้าค่ะ ด้านข้าง รายการนี้รายการที่ห้านะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่หก รายการที่หก เหรียญพ่อแดงกับหลวงพ่อเจริญค่ะ รายการที่หกด้านหน้า รายการที่หกด้านหลัง รายการที่หกด้านข้าง รายการนี้รายการที่หกค่ะ เหรียญพ่อแดงกับหลวงพ่อเจริญ ต่อไปนะคะ รายการที่เจ็ด รายการที่เจ็ดด้านหน้าค่ะ รายการที่เจ็ดด้านหลัง รายการนี้รายการที่เจ็ดด้านข้าง รายการนี้รายการที่เจ็ดค่ะ ต่อไปนะคะ รายการที่แปด รายการที่แปดหลวงพ่อหมุนค่ะ รายการที่แปดด้านหลัง รายการที่แปดด้านข้าง รายการนี้รายการที่แปดนะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่เก้า รายการที่เก้านะคะ หลวงพ่อจงค่ะ รายการที่เก้าด้านหน้า รายการที่เก้าด้านหลัง รายการที่เก้าด้านข้าง รายการนี้รายการที่เก้าค่ะ เหรียญหลวงพ่อจง ต่อไปนะคะ รายการที่สิบ รายการที่สิบเหรียญหลวงปู่ไข่ค่ะ รายการที่สิบด้านหน้า รายการที่สิบด้านหลัง รายการที่สิบด้านข้าง รายการนี้รายการที่สิบค่ะ เหรียญหลวงปู่ไข่นะคะ ต่อไปรายการที่สิบเอ็ด สิบเอ็ดนะคะ พระพุทธชินราชค่ะ รายการนี้รายการที่สิบเอ็ดพระพุทธชินราชด้านหน้า สิบเอ็ดด้านหลัง รายการนี้รายการที่สิบเอ็ดค่ะ พระพุทธชินราช ต่อไปนะคะ รายการที่สิบสอง สิบสองนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อผางค่ะ สิบสองด้านหน้า สิบสองด้านหลัง ปีหนึ่งสอง สิบสองด้านข้าง รายการนี้รายการที่สิบสองค่ะ เหรียญหลวงพ่อผาง ต่อไปนะคะ รายการที่สิบสาม สิบสามนะคะ หลวงพ่อวัดหัวนาค่ะ รายการที่สิบสามด้านหน้า สิบสามด้านหลัง สิบสามด้านข้าง รายการนี้รายการที่สิบสามนะคะ หลวงพ่อวัดหัวนาค่ะ รายการที่สิบสาม ต่อไปนะคะ รายการที่สิบสี่ สิบสี่ปู่สุขด้านหน้า สิบสี่ด้านหลัง สิบสี่ด้านข้าง รายการนี้รายการที่สิบสี่ค่ะ ต่อไปนะคะ รายการที่สิบห้า สิบห้าปิดตาค่ะ สิบห้าด้านหลัง รายการนี้รายการที่สิบห้านะคะ ปิดตานะคะ รายการนี้รายการที่สิบห้า ต่อไปนะคะ รายการที่สิบหกค่ะ สิบหกหลวงปู่ทวดด้านหน้า สิบหกด้านหลัง สิบหกด้านข้าง รายการนี้รายการที่สิบหกนะคะ หลวงปู่ทวด ต่อไปนะคะ รายการที่สิบเจ็ด สิบเจ็ดพระปิดตาด้านหน้า รายการนี้รายการที่สิบเจ็ดค่ะ สิบเจ็ดด้านหลัง สิบเจ็ดด้านข้าง รายการนี้รายการที่สิบเจ็ดนะคะ พระปิดตาค่ะ ต่อไปนะคะ รายการที่สิบแปด สิบแปดนะคะ เหรียญพ่ออยู่นะคะ สิบแปดด้านหน้า สิบแปดด้านหลัง สิบแปดด้านข้าง รายการนี้รายการที่สิบแปดค่ะ ต่อไปนะคะ รายการที่สิบเก้า สิบเก้าเป็นเหรียญพระพรหมค่ะ สิบเก้าด้านหน้า สิบเก้าด้านหลัง รายการนี้รายการที่สิบเก้านะคะ เหรียญพระพรหม รายการนี้รายการที่สิบเก้าค่ะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบ ยี่สิบนะคะ เหรียญพ่อเงินค่ะ รายการนี้รายการที่ยี่สิบ เหรียญหลวงพ่อเงิน ยี่สิบ เหรียญหลวงพ่อเงินด้านหน้าค่ะ ยี่สิบ ด้านหลัง ยี่สิบ ด้านข้าง รายการนี้รายการที่ยี่สิบนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดนะคะ พระปิดตาค่ะ ยี่สิบเอ็ด ด้านหน้า ยี่สิบเอ็ด ด้านหลัง ยี่สิบเอ็ด ด้านข้าง รายการนี้รายการที่ยี่สิบเอ็ดค่ะ พระปิดตาค่ะ รายการที่ยี่สิบเอ็ด ต่อไปนะคะ รายการที่ยี่สิบสอง ยี่สิบสองนะคะ หลวงพ่อทบ ยี่สิบสอง หลวงพ่อทบด้านหน้า ยี่สิบสอง ด้านหลัง ปีหนึ่งเก้า ยี่สิบสอง ด้านข้าง รายการนี้รายการที่ยี่สิบสองนะคะ เหรียญหลวงพ่อทบ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสามค่ะ ยี่สิบสาม พระปิดตานะคะ ยี่สิบสาม ด้านหลัง ยี่สิบสาม ด้านข้าง รายการนี้รายการที่ยี่สิบสามค่ะ พระปิดตา ต่อไปรายการที่ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่นะคะ เหรียญหลวงพ่อพรหมค่ะ ยี่สิบสี่ ด้านหน้า ปีหนึ่งเจ็ด ยี่สิบสี่ ด้านหลัง วัดช่องแคนะคะ รายการนี้รายการที่ยี่สิบสี่นะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า พระปิดตาด้านหน้าค่ะ ยี่สิบห้า ด้านหลัง ยี่สิบห้า ด้านข้าง รายการนี้รายการที่ยี่สิบห้านะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่ยี่สิบหก ยี่สิบหก เหรียญหลวงพ่อกันค่ะ ยี่สิบหก ด้านหน้า ยี่สิบหก ด้านหลัง ยี่สิบหก ด้านข้าง รายการนี้รายการที่ยี่สิบหกนะคะ เหรียญหลวงพ่อกัน ต่อไปนะคะ รายการที่ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด พระปิดตาด้านหน้าค่ะ ยี่สิบเจ็ด ด้านหลัง ยี่สิบเจ็ด ด้านข้าง รายการนี้รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่ยี่สิบแปด ยี่สิบแปด ปู่สุขค่ะ ยี่สิบแปด ด้านหลัง รายการนี้รายการที่ยี่สิบแปดนะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้า หลวงปู่หมุนค่ะ ด้านหน้า ยี่สิบเก้า ด้านหลัง รายการนี้รายการที่ยี่สิบเก้าค่ะ เหรียญหลวงปู่หมุนนะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่สามสิบ สามสิบนะคะ ด้านหน้า สามสิบ พระเหวัชระนะคะ รายการที่สามสิบ พระเหวัชระนะคะ รายการที่สามสิบ ด้านหน้า สามสิบ ด้านหลัง รายการนี้รายการที่สามสิบค่ะ รายการนี้รายการที่สามสิบนะคะ พระเหวัชระนะคะ รายการที่สามสิบ ต่อไปนะคะ รายการที่สามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ด ด้านหน้าค่ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะคะ รายการที่สามสิบเอ็ดนะคะ สามเอ็ด ด้านหลัง สามสิบเอ็ด ด้านข้าง รายการนี้รายการที่สามสิบเอ็ดค่ะ เหรียญหลวงพ่อกวยนะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่สามสิบสองนะคะ สามสอง เหรียญหล่อหลวงพ่อกันค่ะ สามสิบสอง ด้านหน้า สามสองด้านหลัง สามสองด้านข้าง รายการนี้รายการที่สามสิบสองค่ะ ต่อไปรายการที่สามสิบสามนะคะ สามสิบสามพระปิดตาด้านหน้า สามสามด้านหลัง สามสิบสามด้านข้าง รายการนี้รายการที่สามสิบสามค่ะ ต่อไปนะคะ รายการที่สามสิบสี่ค่ะ สามสี่เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อไปนะคะ สามสิบสี่ด้านหน้า สามสี่ด้านหลัง สามสี่ด้านข้าง รายการนี้รายการที่สามสิบสี่ค่ะ ต่อไปนะคะ รายการที่สามสิบห้าค่ะ สามห้าด้านหน้า สามห้าด้านหลัง รายการนี้รายการที่สามสิบห้านะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ศรีค่ะ ปีหนึ่งเก้า สามห้าด้านข้าง รายการนี้รายการที่สามสิบห้าค่ะ ต่อไปนะคะ รายการที่สามสิบหก สามหกพระปิดตาด้านหน้าค่ะ สามหกด้านหลัง สามหกด้านข้าง รายการนี้รายการที่สามสิบหกค่ะ ต่อไปนะคะ รายการที่สามสิบเจ็ด สามเจ็ดนะคะ หลวงพ่อเผือกค่ะ สามเจ็ดด้านหน้า สามเจ็ดด้านหลัง สามเจ็ดด้านข้าง รายการนี้รายการที่สามสิบเจ็ดค่ะ ต่อไปรายการที่สามสิบแปด สามแปดเหรียญหลวงพ่อเงินค่ะ ด้านหน้า สามแปดด้านหลัง ปีหนึ่งแปด สามแปดด้านข้าง รายการนี้รายการที่สามสิบแปดนะคะ เหรียญหลวงพ่อเงิน ต่อไปนะคะ รายการที่สามสิบเก้า สามสิบเก้าเหรียญหลวงพ่อเนื่องค่ะ สามเก้าด้านหน้า สามเก้าด้านหลังวัดจุฬามณีนะคะ รายการที่สามสิบเก้าด้านข้าง ต่อไปนะคะ รายการที่สี่สิบค่ะ สี่สิบด้านหน้า สี่สิบด้านหลัง สี่สิบด้านข้าง รายการนี้รายการที่สี่สิบนะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบเอ็ดค่ะ สี่สิบเอ็ดนะคะ พระปิดตาด้านหน้า สี่สิบเอ็ดด้านหลัง สี่สิบเอ็ดด้านข้าง รายการนี้รายการที่สี่สิบเอ็ดนะคะ พระปิดตาค่ะ รายการนี้รายการที่สี่สิบเอ็ด ต่อไปนะคะ รายการที่สี่สิบสอง สี่สองพระปิดตาด้านหน้า สี่สองด้านหลัง สี่สิบสองด้านข้าง รายการนี้รายการที่สี่สิบสองพระปิดตานะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบสามค่ะ สี่สามด้านหน้า สี่สิบสามด้านหลัง สี่สามด้านข้าง รายการนี้รายการที่สี่สิบสามค่ะ ต่อไปรายการที่สี่สิบสี่ สี่สิบสี่ด้านหน้าค่ะ เหรียญหลวงพ่อแช่ม รายการที่สี่สิบสี่ สี่สี่ด้านหลังค่ะ ต่อไปรายการที่สี่สิบห้า สี่สิบห้าหลวงปู่ทวดด้านหน้า สี่ห้าด้านหลัง รายการนี้รายการที่สี่สิบห้าค่ะ ต่อไปนะคะ รายการที่สี่สิบหก สี่สิบหกนะคะ เป็นหลวงปู่หมุนนะคะ สี่สิบหกค่ะ หลวงปู่หมุน สี่หกด้านหลัง สี่สิบหกด้านข้าง รายการนี้รายการที่สี่สิบหกนะคะ หลวงปู่หมุน ต่อไปรายการที่สี่สิบเจ็ดค่ะ สี่เจ็ดเหรียญอาจารย์ฟั่นนะคะ อาจารย์โลรายการที่สี่สิบเจ็ดด้านหน้า สี่เจ็ดด้านหลัง ปีศูนย์เจ็ด สี่เจ็ดด้านข้าง รายการนี้รายการที่สี่สิบเจ็ด ต่อไปรายการที่สี่สิบแปดพระปิดตาค่ะ สี่แปดด้านหน้า สี่แปดด้านหลัง สี่แปดด้านข้าง รายการนี้รายการที่สี่สิบแปดนะคะ พระปิดตา ต่อไปนะคะ รายการที่สี่สิบเก้า สี่สิบเก้าเหรียญธรรมจักรนะคะ สี่สิบเก้านะคะ ด้านหน้า สี่เก้าด้านหลัง สี่เก้าด้านข้าง รายการนี้รายการที่สี่สิบเก้าค่ะ ต่อไปรายการที่ห้าสิบ ห้าสิบเป็นเหรียญหลวงพ่อเนื่องนะคะ รายการนี้รายการที่ห้าสิบเป็นเหรียญหลวงพ่อเนื่องค่ะ ห้าสิบด้านหน้า ห้าสิบด้านหลัง ห้าสิบด้านข้าง รายการนี้รายการที่ห้าสิบนะคะ ปีสองห้าหนึ่งหนึ่ง ต่อไปนะคะ รายการที่ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบเอ็ดเป็นพระปิดตานะคะ ห้าสิบเอ็ดด้านหน้า ห้าสิบเอ็ดด้านหลัง ห้าสิบเอ็ดด้านข้าง รายการนี้รายการที่ห้าสิบเอ็ดค่ะ ต่อไปนะคะ รายการที่ห้าสิบสอง ห้าสองรูปหล่อด้านหน้า ห้าสองด้านหลัง ห้าสองด้านข้าง รายการนี้รายการที่ห้าสิบสองค่ะ ต่อไปรายการที่ห้าสิบสาม ห้าสิบสามนะคะ หลวงพ่อคูณ ห้าสิบสามด้านหน้า ห้าสามด้านหลัง ปีหนึ่งสอง ห้าสามด้านข้าง รายการนี้รายการที่ห้าสิบสามนะคะ เหรียญหลวงพ่อคูณค่ะ ต่อไปนะคะ รายการที่ห้าสิบสี่ ห้าสิบสี่นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อวัดไร่ขิงค่ะ ห้าสิบสี่ด้านหน้า ห้าสี่ด้านหลัง ห้าสี่ด้านข้าง รายการนี้รายการที่ห้าสิบสี่เหรียญหลวงพ่อวัดไร่ขิงนะคะ ต่อไปรายการที่ห้าสิบห้าค่ะ ห้าสิบห้านะคะ เหรียญอาจารย์มั่น ห้าสิบห้าด้านหน้า ห้าสิบห้าด้านหลัง ห้าสิบห้าด้านข้าง รายการนี้รายการที่ห้าสิบห้านะคะ เหรียญอาจารย์มั่นค่ะ ต่อไปรายการที่ห้าสิบหก ห้าหกเหรียญพระครูรอดค่ะ ห้าสิบหกด้านหน้า ห้าหกด้านหลัง ห้าหกด้านข้าง รายการนี้รายการที่ห้าสิบหกนะคะ เหรียญพระครูรอด ต่อไปนะคะ รายการที่ห้าสิบเจ็ด ห้าเจ็ดนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามค่ะ ห้าสิบเจ็ดด้านหน้า ห้าเจ็ดด้านหลัง ห้าเจ็ดด้านข้าง รายการนี้รายการที่ห้าสิบเจ็ดนะคะ เหรียญหลวงพ่อกวยวัดโคสิตาราม ปีสองห้าสองหนึ่ง รายการนี้รายการที่ห้าสิบเจ็ดค่ะ ต่อไปนะคะ รายการที่ห้าสิบแปด ห้าแปดเป็นเหรียญพระปฏิมากรนะคะ ห้าสิบแปดด้านหน้า ห้าแปดด้านหลัง ห้าแปดด้านข้าง รายการนี้รายการที่ห้าสิบแปดค่ะ เหรียญพระปฏิมากร ต่อไปรายการที่ห้าสิบเก้านะคะ ห้าเก้าเป็นเหรียญพ่อสุขนะคะ ห้าสิบเก้านะคะ พี่ๆ ห้าเก้าด้านหน้า ห้าเก้าด้านหลัง วัดโพไซทองด้านข้าง รายการนี้รายการที่ห้าสิบเก้า ต่อไปนะคะ รายการที่หกสิบ รายการสุดท้ายค่ะ หกสิบ เป็นพระปิดตาด้านหน้านะคะ รายการนี้รายการที่หกสิบ หกสิบ พระปิดตาด้านหน้าค่ะ หกสิบ ด้านหลัง หกสิบ ด้านข้าง รายการนี้รายการที่ หกสิบ นะคะ รายการสุดท้ายของ อี พี นี้ค่ะ รายการนี้รายการที่ หกสิบ รายการสุดท้ายของ อี พี ที่ ห้าสองหก นะคะ รายการสุดท้ายของ อี พี ที่ ห้าสองหก นะคะ ค่ะ วันนี้ก็มีพระมาแบ่งปันพี่ๆครบแล้วนะคะ หกสิบ รายการนะคะพี่ๆ หกสิบ รายการวันนี้นะคะ มีมาแบ่งปันพี่ๆครบแล้วนะคะ ช่องทางการติดต่อของน้องนะคะ สามารถโทรมาสอบถามได้เลยค่ะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เก้า สาม เก้า หนึ่ง หก หก นะคะ หรือว่าจะแอดไลน์มาที่เบอร์โทรเบอร์นี้ได้เลย หรือจะสแกน คิว อาร์ Code มาตามด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ บริการเก็บเงินปลายทางมีทั้งปลายทางและโอนเงินนะคะ สำหรับพี่ๆท่านใดหรือลูกค้าท่านใดสะดวกเก็บเงินปลายทางเพียงหนึ่งรายการ แม่ค้าต้องขออนุญาตบวกค่าจัดส่ง ห้าสิบ บาทค่ะ แต่ถ้าเก็บปลายทางสององค์ขึ้นไปแม่ค้าจัดส่งให้ฟรีนะคะ โอนก็จัดส่งให้ฟรีเช่นกันค่ะ ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแม่ค้าค่ะ ไว้เจอกันใหม่กับ อี พี หน้านะคะ สวัสดีค่ะ